สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนเรื่อง object นะคะ object ที่แปลว่าวัตถุ How do we move an object? How do we move an object? แปลว่า เราสามารถที่จะให้วัตถุเคลื่อนที่ได้อย่างไรนะคะ Move ก็คือการเคลื่อนที่ เคลื่อนที่ของวัตถุ ซึ่งวัตถุนั้นอาจจะไม่ใช่ฟุตบอลบอลก็ได้นะคะ อาจจะไม่ใช่ลูกฟุตบอลก็ได้ คือเป็นการยกตัวอย่างว่าถ้าเป็นวัตถุประเภทที่เป็นฟุตบอลนะคะลูกบอล How do we move an object? ตรงนี้ใช้ an นะคะ พยัญชนะต้นตรงนี้เป็น O การใช้ article นำหน้าคำนามนะ Actions such as opening and closing a door or a door อ่ะถ้าเราพูดถึงว่า เช่น actions ก็คือการกระทำที่เป็นการเปิดหรือเป็นการปิดอย่างเช่นถ้าเป็นลิ้นชักนะคะ a door หรือประตู อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ หรือการ kicking a football ball หรือการเตะฟุตบอล Involve pushing or pulling an object. Such actions involve an application of force. ดูตรงนี้ก่อนว่าคำนี้นะคะ involve เป็นกริยาที่หมายความว่าเป็นการเชื่อมโยงกับการผลักหรือการดึงนะคะ push ก็คือผลัก pull ก็คือดึงนะคะกริยาเติม ing เป็น gerund เป็นการผลัก or หรือการดึง an object วัตถุนั้นๆ คือเรากำลังพูดถึงว่าวัตถุนั้นๆมีการเคลื่อนที่ได้อย่างไร move ได้อย่างไรนะคะ Such actions involve an application of force เป็นการกระทำที่เกี่ยวกับการใช้กำลังนะคะก็คือพลังของบางสิ่งบางอย่าง หรือกำลังของบางสิ่งบางอย่าง ในการที่จะบังคับให้สิ่งสิ่งนั้นได้เคลื่อนที่ เราจึงเรียกว่าการ move an object นั่นเอง force นะคะ application of force ก็คือ an application of force เกี่ยวกับกำลังหรือบางสิ่งบางอย่าง ที่ทำให้วัตถุนั้นๆ object เคลื่อนที่ได้อะถ้าเรายกตัวอย่างเป็น ball นะคะ เป็น a ball football ball อ่ะ football ball ก็คือลูกฟุตบอลนะคะอ่ะ volleyball ball คือลูก volleyball ก็แล้วแต่ว่าคำนามตรงนี้คืออะไรนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูว่า เมื่อวัตถุนั้นๆนะคะสามารถที่จะเคลื่อนที่ได้ จะมีลักษณะการเคลื่อนที่ได้อย่างไร A force can make เวลาออกเสียง can นะคะ ที่แปลว่าสามารถก็ can นะคะหรือ can A force can make an object move slower or faster กำลังหรือพลังนั้นนะคะที่มีอยู่อย่างเช่นว่าเตะฟุตบอลเนี่ยทำให้วัตถุเคลื่อนที่กำลังหรือพลังที่มีอยู่ในการที่จะทำให้วัตถุเคลื่อนที่ สามารถที่จะเคลื่อนที่อย่างช้าก็ได้ หรืออย่างเร็วก็ได้ slower ก็คือช้ากว่า or faster ก็คือเร็วกว่า ก็คือไม่ว่าจะเป็น slower ช้ากว่า or faster เร็วกว่า ก็เรียกว่าการ move an object ได้เช่นกัน แปลว่า ไม่ว่าการเคลื่อนที่ของวัตถุนั้นนะคะ จะช้าหรือเร็ว ก็เรียกว่าเป็นการเคลื่อนที่นั่นเองคำศัพท์นะคะ involve เชื่อมโยงหรือเกี่ยวกับนะคะ pushing เป็น gerund แปลว่าการผลัก pulling เป็น gerund แปลว่าการดึง object เป็นแปลว่าวัตถุนะคะ ซึ่งถ้าเราไม่พูดถึงเรื่องฟุตบอลนะ เราพูดถึงกิจกรรมอื่นวอลเลย์บอลหรือกิจกรรมอื่น ๆ ที่ไม่ใช่เกี่ยวกับกีฬาอย่างเช่นเห็นไหมคะ a drawer ลิ้นชักอย่างเงี้ย a door ประตูแบบเนี้ยนะ ก็ใช้ได้หมดในการที่เราใช้ภาษาอังกฤษของการแปลนะคะ แปลบทความที่เราอ่านนะคะ เมื่อเราอ่านบทความนี้เรียกว่าเป็นการแปล ขอให้นักเรียนนักศึกษาและวัยทำงานประสบความสำเร็จทุกคนทุกท่าน และพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ